ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง
นิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวมเสื้อสีม่วงเป็นสัญลักษณ์จัดกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีถวายพระพรชัยมงคลถวายพานพุ่มหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และกล่าวบทกลอนสดุดีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีนิสิตเก่าร่วมงานหลายคนทั้งนายดอนปรมัตถ์วินัยอดีตรองนายกรัฐมนตรีคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายวัลลภตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภาและนายนิติพงษ์หอนาคศิลปิน ตัวแทนนิสิตเก่าจุฬาระบุนะคะว่าหลังจากนี้จะมีการจัดกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีอย่างต่อเนื่องและเชิญชวนให้ประชาชนทุกจังหวัดร่วมกันออกมาแสดงความจงรักภักดี ส่วนที่จังหวัดพังงาข้าราชการนักเรียนนักศึกษาร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจและร่วมขับร้องเพลงแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ร่วมปกป้องสถาบันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ขณะที่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนพัฒนาการศึกษามูลนิธิหรือปนคลองขุดอำเภอเมืองสตูลนำริบบิ้นสีม่วงผูกข้อมือจัดกิจกรรมแสดงพลังและเจตนารมณ์จงรักภักดีและร่วมอ่านแถลงการปกป้องร่วมอ่านดูอาขอพรให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ส่วนชาวจังหวัดลพบุรีนำโดยนายนิมิตเทียมมงคลเกษตรกรและปราชญ์ชาวบ้านดีเด่นร่วมกันสวมเสื้อสีม่วงและสีเหลืองจัดกิจกรรมฉันรักพระเทพบริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อถวายกำลังใจและแสดงความจงรักภักดีโดยยืนยันกิจกรรมครั้งนี้ไม่ใช่การจัดกิจกรรมทางการเมืองและยังนัดหมายเตรียมจัดกิจกรรมอีกครั้งวันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์เชิญชวนชาวลพบุรีทั้ง สิบเอ็ด อำเภอเข้าร่วมกิจกรรมด้วย นอกจากทั้งสองพื้นที่แล้วนะคะเมื่อวานนี้หลายจังหวัดร่วมกิจกรรมในลักษณะเดียวกันทั้งที่สุโขทัยแม่ฮ่องสอนนครราชสีมายโสธรสมุทรปราการสตูลและพังงาค่ะ